มันไม่มีอะไรคือไม่มีคนอยู่ตรงนั้น
อ๋อครับครับครับ
คือถ้า
ตลาดตลาดเขาเปิดจันทร์พุธศุกร์นู้น
ตลาดตลาดเขาปิด
อ๋อครับครับ
เขาเปิด จันทร์พุธศุกร์
อ่าแล้วทีนี้ทางทางนี้บอกว่าถ้าหากว่า
ทางตชดถ้าเราจะไปก็ไปได้
อ่าเดี๋ยวให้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 ท่านอธิบายดีกว่า เมื่อกี้ฮะ
เออ บันทึกบันทึกเทปอยู่
เนี่ยอายุเจ็ดสิบแปดปี
ครับครับ
ถ้าหากว่าฮะเดี๋ยวเดี๋ยวโทษ
เป็นข้าราชการบำนาญครูเก่า
ถ้าหากคือถ้าไปเ
ฮะ
เออ
กิดมีปัญหาอะไรนะเมื่อกี้คุณว่า
ทหารลาวจับ
หรือว่าทหารลาวจับแล้ว ผมไม่รับผิดชอบไง
เออถูกต้องถูกต้อง
ผมจะอนุญาตให้
ครับครับครับ
ไปสิครับ
เออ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 ครับครับ
ผมอนุมัติให้
เออแต่ว่าพอมีปัญหาขึ้นมาผมรับผิดชอบไม่ได้ใช่ไหมครับ
ชัดเจนเลย
เออนี่เนี่ย
ผม
ไม่ใช่คือเวลาเขาจะถามเราจะบอกอันนี้เนี่ยคุณ
ผม
อ่ะ
คุณดูทางนี้เขาเออ
เพราะมันไม่ใช่วัน
ก็
ไม่ใช่วันเปิดอ่าใช่ครับครับ
ตลาดนัด นี่จันทร์พุธศุกร์
อ่านะครับนั่นนะตามตาม อ่า
ครับ
เวลาที่เขาอนุญาตให้เข้าออกได้ฮะ
แต่ถ้าอยากไปถ่ายรูปตรงที่มัน พรมแดนจริงๆ ผมอนุมัติ
เออครับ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 
ไปเลย ผมให้
ครับ ครับขอบคุณครับ